มาสด้า บี ที ห้าสิบ โปร ไฮเรเซอร์ ปี สองพันยี่สิบ ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ หกพัน กว่าๆค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกันนิดอีกแล้วนะคะ จากร้านรถรัตนะยนตการค่ะ วันนี้นิดมี มาสด้า บี ที ห้าสิบ โปร ไฮเรเซอร์ ปี สองพันยี่สิบ มาให้คุณลูกค้าชมนะคะ ไปชมด้านในกันเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ กระจกเป็นกระจกไฟฟ้าค่ะ กระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้าเช่นกันนะคะ
ส่วนเลขไมล์น้อยมากเลยค่ะ
คอนโซลด้านในเป็นสีดำนะคะ ส่วนถุงลมนิรภัยมีทั้งคนขับและฝั่งผู้โดยสารค่ะ เบาะผ้าเป็นเบาะผ้าสีดำใหม่มากนะคะ คุณลูกค้าเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ หกเกียร์เดินหน้าค่ะ ส่วนด้านหลังผู้โดยสารนะคะ กว้างขวางมากเลยค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อนิดนะคะ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หก แปด หก สอง ศูนย์ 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 ค่ะ ชมรถได้ที่ เฟซบุ๊ก รัตนยนตการ รถมือสองสมุทรปราการค่ะ สวัสดีค่ะ